คุณผู้ชมไปดูเรื่องของม็อบกันหน่อยเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นข่าว
ครับผม อืม
ด่วนล่าสุดมาเร็วเลยแหละค่ะเนื่องจากว่ามีกลุ่มคนที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็นม็อบคนกลางคืน
อือฮึครับ
นะคะขนเหล่าบรรดาส้นสูงที่เป็นรองเท้าส้นสูงของผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะไปวางไว้อยู่ตรงหน้าทำเนียบคุณบอสเล่าเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
ครับคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็คือที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลครับมูลนิธิ
ค่ะ
Empower ครับมีตัวแทนครับพนักงานให้บริการในสถานบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นอาบอบนวดอาโกโก้บาร์คาราโอเกะนะครับรวมถึงพนักงานบริการอิสระออนไลน์นะครับ โดยนำโดยนางสาวชัชละวันนะครับยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงประเด็นที่พวกตนเองเนี่ยต้องการที่จะร้องเรียนให้กับทางภาครัฐเนี่ยได้ดำเนินการเยียวยาพนักงานบริการเนื่องจากคำสั่งปิดสถานบริการต่างๆครับตามที่รัฐบาลและสบคได้มีการประกาศเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทต่อเดือนจนกว่าสถานการณ์เนี่ยจะกลับมาปกติทางด้านของผู้สื่อข่าวครับคุณผู้ชมได้มีการรายงานว่า ทางกลุ่มเนี่ยยังได้มีการจัดกิจกรรมนะครับก็คือสั่งปิดไม่ต้องเยียวยาด้วยตบส้นสูงพบกันหน้าทำเนียบ
ค่ะคือไอ้นี่ กลุ่มเนี่ยเขาใช้ชื่อกลุ่มอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าชื่อกลุ่มคือสั่งปิดได้ต้องเยียวยาด้วยตบส้นสูงพบกันหน้าทำเนียบนี่คือสั่งปิดแต่ความหมายของเขาก็คือจะสั่งปิดสถานบริการต่างๆจะสั่งปิดจะล็อกดาวน์กึ่งล็อกดาวน์อะไรที่เรียกกันคือเขาบอกว่าทำได้แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าลืม
อ่า อืม ต้องเยียวยาพวกเขาด้วย
เยียวยาพวกเขาเหมือนกันนะคะเขาก็เลยเนี่ยแหละค่ะบอกว่าตบส้นสูงพบกันหน้าทำเนียบ
ใช่
มีการนำรองเท้ามาหลายคู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับมีการนำรองเท้าส้นสูงเนี่ยถึง30คู่และแต่ละคู่เนี่ยก็มีการเขียนข้อความแล้วก็มีการมาวางอย่างนี้เลยตามภาพเลยครับ
อ๋อนี่ไง ทีมงานฟีดภาพไปแป๊บหนึ่งนะคะ
มีการวางข้อความต่างๆไว้บนรองเท้าส้นสูงซึ่งรองเท้าส้นสูงเนี่ยเขาถือว่าเป็นสัญลักษณ์ในการทำงานของเขาเพราะว่าทำงานในสถานที่บันเทิงไงครับ
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
แล้วก็ยังจะมีการเขียนนะครับในส่วนข้อความเนี่ยก็มีการเขียนการเยียวยารัฐบาลไม่แก้ปัญหาแต่แก้ผ้าเอาหน้ารอดนี่เขาเขียนนะครับผมไม่ได้อ่านเองนะ
ค่ะ เขาเขียน หรืออย่างเช่น
สั่งปิดร้านอาหารสามารถขายเหล้าเบียร์ได้แต่บาร์ถูกสั่งปิดต่อ
คุณเอาส่วนไหนคิดรวมถึงมีการนำชุดบิกินี่มาโชว์ด้วยมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของพนักงานบริการแต่ไม่ได้ใช้เนื่องจากถูกสั่งปิดกิจการเพราะได้รับผลกระทบแล้วก็ไม่ได้รับการเยียวยาเขาบอกแบบนี้ก็เลยมาเรียกร้องกันนะคะทีนี้เขาบอกว่าช่วง 10 โมงเนี่ยที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ของทางภาครัฐเนี่ย
ครับ
ก็จะมีสมาพันธ์ผู้ประกอบอาชีพธุรกิจกลางคืนธุรกิจบันเทิงแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งก็นำโดยคุณนนทเดชค่ะมายื่นหนังสือต่อท่านนายกแล้วก็อยากจะขอให้มาเยียวยากลุ่มบรรดาคนเหล่านี้ที่มีอาชีพเป็นคนกลางคืนนั่นเองค่ะโดยทางด้านคุณนนทเดชเขาบอกแบบนี้นะว่าการระบาดระลอก3เนี่ยมันมีข้อกำหนดให้ปิดสถานบริการส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการมันไม่ใช่แค่เจ้าของธุรกิจละแต่ว่าพนักงาน ในอาชีพต่างๆก็ได้รับผลกระทบก็อยากจะให้นายกเนี่ยพิจารณามาตรการเยียวยาตรงนี้ด้วยทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคือเขาก็บอกว่าทางด้านของคุณธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะในฐานะโฆษกค่ะ ก็เป็นตัวแทนรับหนังสือนี้เอาไว้แล้วเดี๋ยวบอกว่าจะนำเรื่องนี้เสนอต่อที่ประชุมสบคเพื่อช่วยเหลือต่อไปนั่นเองอ่ะอันนี้ก็เป็นม็อบกลางคืนหน้าทำเนียบวันนี้ค่ะ
อืมครับ
ม็อบส้นสูงชื่อเขาโอ้โหสั่งปิดได้ต้องเยียวยาด้วยตบส้นสูงพบกันหน้าทำเนียบนะคะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะโอ้ม็อบเยอะนะคะช่วงนี้หลายคนก็เดือดร้อนจริงๆล่ะเราเห็นใจมากๆจริงๆนะคะอ่ะสู้กันต่อไปค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
อืม ครับ
WeR News ข่าวในมือคุณ